ไว้หน่อยนะครับ ก็เผื่อคนที่ไม่ได้มาจะได้ จะผมจะอัพลง YouTube ไว้นะครับ ก็ วันหลังมาเปิดอะมาเปิดดูก็ได้อีกที นะครับ ก็ เริ่ม เริ่มเลยแล้วกันนะครับ คือการอบรมวันนี้เป็นการอบรม แบบจำลองนะครับ ของโครงการโทรมาตร ลุ่มน้ำแม่วังทองนะครับ ของกรมชลประทาน ก็ ก่อนอื่นผม แนะนำก่อนว่าลุ่มน้ำวังทองนะครับ เป็นลุ่มน้ำที่อยู่ ในลุ่มน้ำน่านนะครับ ลุ่มน้ำน่านเป็นลุ่มน้ำย่อยของลุ่มน้ำน่าน นะครับ หัวข้อที่ใช้ในการบรรยายนะครับ ก็ผมจะเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องสภาพทั่วไปของลุ่มน้ำก่อนนะครับ สภาพทั่วไปของลุ่มน้ำนะครับ แล้วก็ เกริ่นถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ โครงการในที่นี้หมายความหมายหมายหมายถึงโครงการโทรมาตรนะครับ โครงการโทรมาตรลุ่มน้ำแม่วังทองนะครับ แล้วก็จะบอกเรื่องขอบเขตของการพัฒนาระบบพยากรณ์นะครับ แล้วก็บริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำนี้นะครับ แล้วก็ หลักการและทฤษฎีของแบบจำลองนะครับ แล้วก็แนวทางการประยุกต์ใช้นะครับของโครงการนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยสำหรับ สภาพทั่วไปของลุ่มน้ำแม่วังทองนะครับ ลุ่มน้ำแม่วังทองเนี่ยนะครับ ก็เป็นลุ่มน้ำขนาดประมาณไม่ ประมาณไม่ใหญ่มากก็คือประมาณเรียกได้ว่าลุ่มน้ำไซส์กลางๆครับ ประมาณพื้นที่รับน้ำเนี่ยประมาณ สองพัน ตารางกิโล นะครับ สองพัน ตารางกิโล ครอบคลุมนะครับ จังหวัดอยู่ทั้งหมดสองจังหวัดนะครับ ก็มีจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นต้นน้ำ นะครับ ก็ใครเคยไปเที่ยวเขาค้อนะครับ เขาค้อก็ถือเป็นต้น ต้นน้ำของลุ่มน้ำวังทองนะครับ เขาค้อก็อยู่ ทางด้านทิศ ตะวันตกของลุ่มน้ำครับ อยู่ตรงนี้ครับอำเภอเขาค้อนะครับ เขาค้อ แล้วก็ มันเป็นที่สูงนะครับ ที่สูงเขาค้อก็ เป็นที่ที่สูงที่สุดของเป็นเป็นที่สูงจุดหนึ่งนะครับ ในลุ่มน้ำวังทองนะครับ จริงๆจุดที่สูงที่สุดของลุ่มน้ำวังทองจะเป็นจะเป็นเขาทางทางด้านนี้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้เขาเขาอะไรแต่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ นะครับ เขาค้อได้อยู่โซนบริเวณตรงนี้นะครับ น้ำมันก็จะไหลจากทิศ ทิศอ่าทิศใต้มาทางมาทางทิศเหนือก่อนนะครับ แล้วก็ไหลไปในแนวทิศตะวันออกไปตะวันตกนะครับ ก็คือไหลในแนว จากทิศนี้นะครับ ขึ้นไปแล้วก็ไหลลงสู่ พื้นที่ด้านล่าง ก็คือไหลผ่านจากอำเภอเขาค้อเข้าสู่อำเภอวังทองนะครับ จะเห็นสีสีสีเหลือง สีแดงเข้มๆเนี่ยคือลักษณะภูมิประเทศนะครับ มันจะเป็นเขาสูงชันนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของ Flash flood พูดง่ายๆพอน้ำมันไหลมาด้วยความเร็วนะครับมันก็ลงมาสู่ที่ราบมันเป็นสีเขียวๆพวกนี้มันก็เกิดน้ำท่วมฉับพลัน นะครับอันนี้คือลักษณะของลุ่มลุ่มน้ำวังทอง นะครับ เอ่อผม จะให้ดูลักษณะเป็นแบบสามมิตินะครับผมโทษทีผมต้องขยับนี้ขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะ โทโปหรือว่าเป็นลักษณะ ภูมิประเทศนะครับโดยใช้ แผนที่ฐาน ใช้เดมนั่นเองนะครับในการเจนรูปขึ้นมานะครับถ้าเราถ้าเราดูเป็นรูปสองมิติก็คือเขามันจะมีอยู่ เขาค่อนข้างชันบริเวณ บริเวณนี้นะครับคือตอน ทิศทิศเหนือกับทิศทิศใต้ของลุ่มน้ำนะครับบริเวณนี้คือเขาค้อนะครับบริเวณนี้คือเขาที่ผมว่าเนี่ยเขาที่สูงที่สุดของลุ่มน้ำวังทอง นะครับส่วนโซนนี้นะครับอันนี้อันนี้เป็นแม่ลุ่มน้ำข้างๆคือแม่น้ำป่าสักนะครับ เวลาพายุเข้าเนี่ยมันจะมันจะเข้าจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็วิ่งมาทางด้านนี้นะครับ พอพายุวิ่งมาชนเขานะครับก็เกิดฝนตกหน้าเขา นะครับน้ำมันก็จะไหลลงสู่ที่ราบข้างด้านล่าง เป็นประจำทุกปีนะครับ ลักษณะของพายุพายุประจำฤดูเนี่ยมันมาจากตะวันตกเฉียงใต้มาทางแนวนี้นะครับก็มาชนเขาฝนหน้าเขาแล้วก็ ท่วม ไหลจากที่สูงสู่ที่ต่ำด้วยความรวดเร็วนะครับ นี้มาดูสามมิติบ้างสามมิติก็คือจะเห็นนะครับวันนี้มันค่อนข้างสูงมากนะครับ มันก็คือจะดักดักพายุ คือวิธีการเกิดฝนก็คือถ้าฝนมันเคลื่อนมาชนภูเขาเนี่ยครับมันก็จะเกิดฝนหน้าเขาแล้วก็ไหลเกิดเป็นน้ำท่าแล้วก็ไหลลงมาท่วมพื้นที่ตอนล่างของลุ่มน้ำนะครับ ใครดูไม่ทันนะครับมี PowerPoint อยู่นะครับ ยกมือแจ้งเดี๋ยวให้สตาฟไปก๊อป PowerPoint ให้นะครับจะดูภาพไปด้วยแล้วก็ดูเอกสารประกอบนะครับวันนี้เราทราบแล้วว่าบริเวณตอนบนของลุ่มน้ำมันค่อนข้างชันนะครับก็อันนี้ก็มีลักษณะของ เส้นลำน้ำให้ดูว่าแต่ละเส้นเนี่ยนะครับความชันมันเท่าไหร่นะครับ สังเกตดูเส้นสี สีน้ำเงินนะครับสีสีเท่าที่สีสีน้ำเงินน้ำเงินต่อด้วยเส้นสีสีม่วงนะครับความชันนะครับดูถ้าดูจากเส้นนี้นะครับมันสูงมากแล้วก็แล้วก็ลงมาลาบไปเลย นะครับดูเส้นเส้นที่มันต่อเนื่องกันระหว่างจากต้นน้ำแล้วก็สู่ ด้านท้ายน้ำเนี่ยนะครับมัน เขาค่อนข้างสูงนะครับมันอยู่ที่ประมาณบวก เอ่อเกือบเกือบพันนะครับพันลูกบาศก์พันเมตรรทก แล้วก็มาถึงที่ราบก็ประมาณแค่ห้าร้อย เมตรอ่าเมตรรทกไม่ใช่ห้าร้อยครับโทษทีห้าสิบนะครับจากเกือบพันมาถึงห้าสิบนะครับระดับต่างกันเกือบ เกือบเกือบพันเมตรนะครับก็คือความสูงของ สภาพภูมิประเทศนะครับ เราก็เลยในโครงการเราก็เลย ทำลักษณะการเลือกจุดที่เราจะสำรวจลำน้ำนะครับเราก็เลยเน้นในในลำน้ำสายหลักก็คือ แม่น้ำวังทองเนี่ยนะครับ มันจะเริ่มเกิดเป็นแม่น้ำวังทองท้ายจุดบรรจบมันจะมี อ่าเขาเรียกอะไรอ่าคลองเรียกลุ่มน้ำแม่น้ำเขกอะครับพูดง่ายๆเขกเขกน้อยเขกใหญ่บรรจบกันกลายเป็นแม่น้ำวังทอง นะครับเราก็เริ่มสำรวจตั้งแต่จุดที่ตั้งสถานีโทรมาตรสถานีแรกก็คืออยู่ประมาณ บริเวณใกล้ๆเขาค้อเนี่ยครับแล้วก็สำรวจรูปตัดตั้งแต่เส้นสีม่วงเนี่ยครับเลื่อยลงมาจนถึง สถานีสุดท้ายของเราคือประมาณตัวเมืองวังทอง นะครับก็ประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรนะครับเส้นลำน้ำที่เราสำรวจซึ่งจะเห็นว่าบริเวณตอนบนเนี่ยนะครับมีการการสำรวจเข้าไปค่อนข้างยากนะครับมันเป็นเขานั่นเลยก่อนจะเข้าไปในนี้ก็ต้องนะครับ บุกป่าฝ่าดงเข้าไปนะครับในลักษณะของลุ่มน้ำ ที่เป็นบริเวณตอนบนเป็นภูเขาสูงชันนะครับ อันนี้คือลักษณะการสำรวจลุ่มน้ำนะครับ สำรวจแม่น้ำนะครับแม่น้ำวังทองก็จะไหลจากอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็ไหลลงมานะครับผ่าน อำเภอบางกระทุ่มแล้วก็ไหลจุดบรรจบที่ แม่น้ำน่านอีกทีหนึ่งนะครับอันนั้นเป็นลักษณะของแม่น้ำวังทอง นะครับ อันนี้ให้ดูว่าสรุปว่าเป็นรูปตัดที่เราสำรวจได้นะครับ บริเวณตอนบนนะครับตอนบนเนี่ยนะครับมีความชันในระดับหนึ่งต่อร้อยเลยนะครับหนึ่งต่อร้อยสิบสองนะครับก็คือ ระยะในแนวในแนวนอนกับแนวราบเทียบกันนะครับ ถัดมานะครับ มันก็จะเป็นความชันมันก็จะลดลงนะครับมันเป็นสภาพธรรมชาตินั่นเองคือเวลาน้ำมันไหลมาด้วยความแรงๆด้วยความแรงด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยนะครับมันมันจะต้องมีอาคาร ธรรมชาติก็คือเป็นน้ำตกนั่นเอง นะครับน้ำตกธรรมชาติที่จะช่วยลด พลังงานของน้ำที่มันไหลมาด้วยความแรงเนี่ยก็คือจะมีลักษณะเป็นน้ำตกเป็นชั้นๆลงมาถ้าสังเกตดูนะครับมันก็เลยเป็นเป็นเป็นจุดที่มีการท่องเที่ยวอยู่เป็นเป็นเป็นชื่อที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพิษณุโลกก็คืออย่างเช่นจะมีน้ำตก แก่งโสภาแก่งซองนะครับไล่ลงไปนะครับนั่นก็คือ อ่า ลักษณะของแม่น้ำวังทองนั่นเองคือพอมันชันปุ๊บมันก็จะมีอ่า บริเวณที่เป็นลักษณะเป็นอาคารธรรมชาติก็คือเป็นอาคารน้ำตกครับก็คือเป็นน้ำตกธรรมชาติขึ้นมาให้ชะลอการไหลนะครับเพราะไม่งั้นเวลาถ้ามันไหลด้วยความเร็วมากๆเนี่ยพอน้ำมันไหลเร็วมากๆมันจะเกิดการกัดเซาะ ท้องน้ำด้วยความ ด้วยความรุนแรงมากนะครับมันก็จะมีลักษณะตะกอนมากนะครับมันก็เลยมีการเป็นอาคารเป็นเป็นลักษณะการลดพลังงานโดยการเป็นน้ำตกขึ้นมานะครับความความแรงของน้ำก็จะลดลงนะครับแล้วก็เคลื่อนผ่านมาถึงจุดนี้ก็จะตกมาด้วยความแรงอีกแล้วก็มี ลักษณะเป็นน้ำตกมามารับไว้นะครับเพื่อชะลอนะครับความแรงของธรรมชาตินะครับแล้วก็ลดลงไปเป็นขั้นๆลงไปนะครับเป็นลักษณะของ แม่น้ำวังทองอันนี้เป็น รูปตัดตามยาวลำน้ำที่เราได้จากการสำรวจในโครงการโทรมาตรแม่น้ำแม่วังทองอันนี้นะครับก็คือความชันมันก็จะ สลับกันไปนะครับหนึ่งต่อร้อยบ้างหนึ่งต่อสี่ร้อยบ้างนะครับ นะครับ ลงมาจนถึงด้านล่างเนี่ยความชันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อ สองพัน ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างก็ลาดแล้วนะครับก็ นะครับซึ่ง ถ้าถ้าเกิดฝนตกบริเวณต้นน้ำเนี่ยครับนะครับ ผลการศึกษาพบว่านะครับตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงบางทองเนี่ยใช้เวลา อยู่ที่อัตราการไหลครับถ้ามันมีการไหลด้วยอัตราการไหลประมาณสี่ร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยนะครับ Q peak เนี่ยหรือว่าอัตราไหลสูงสุดเนี่ยจะใช้เวลา วันนิดๆประมาณ สามสิบชั่วโมงนะครับถึงถึงตัว อำเภอเมืองเลยนะครับคือฝนตกข้างบนเนี่ย วันกับอีกหกชั่วโมงเนี่ยนะครับวันอีกหกชั่วโมงจะ เคลื่อนถึงตัวตัวเมืองซึ่งค่อนข้างไวมากนะครับถ้าเราพบว่าถ้าเราสถานีต้นน้ำวัดวัดฝนได้ เกินเท่าไหร่เกินร้อยลูกมิลลิเมตรขึ้นไปมันอาจจะเกิดน้ำท่วมในเวลา วันถึงสองวันเท่านั้นเองนะครับไวมากนะครับเพราะว่าลักษณะของแม่น้ำมีความลาดชันค่อนข้างสูงนะครับหนึ่งต่อร้อยนี่ชันมากนะครับ นะครับอันนี้ก็สรุปเป็นเป็นเทคได้ว่านะครับเป็นบรรยายได้ว่าคือลุ่มน้ำวังทองนะครับก็คือเป็นลุ่มน้ำสาขาของลุ่มน้ำน่านนะครับแล้วก็ระดับความสูงอย่างที่ผมว่านะครับมันจะมีจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ลูกเมตรต่อ เมตรเมตรทกนะครับจุดที่สูงที่สุดในประเทศไทยก็คืออยู่ที่ดอยอินทนนท์ก็ประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อย เมตรทกนะครับแม่น้ำวังทองก็ สูงอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับก็คือเกือบเกือบครึ่งก็คือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ภูเขาที่สูงสุดแล้วก็ต่ำสุดประมาณสามสิบห้า เมตรทกนะครับแล้วก็ความลาดชันอยู่ในช่วงหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสิบสองจนถึงหนึ่งต่อ สองพัน นะครับความยาวลำน้ำทั้งหมดจนถึงจุดแม่น้ำบรรจบแม่น้ำน่านก็ประมาณสองร้อย ห้าสิบสองแต่เราสำรวจมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสองตารางกิโลเมตรนะครับก็คือช่วงที่เป็น จุดบรรจบแม่น้ำน่านเราจะไม่สำรวจเพราะว่ามันมีปัญหาน้ำเทอจากแม่น้ำน่านนะครับเราก็จะ ล่นเข้ามานะครับสำรวจจนถึงสถานีโทรมาตรสถานีสุดท้ายนะครับก็คือที่อำเภอเมืองวังทองนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือลำน้ำมันจะมีเกาะแก่งนะครับอาคารน้ำตกต่างๆมันเป็นเป็นน้ำตกต่างๆนะครับเพื่อจะชะลอ พลังงานของน้ำที่มันมาจากการไหลด้วยความความแรงจากสโลปค่อนข้างชันนะครับ ป่าไม้นะครับลุ่มน้ำนี้มีป่าไม้ค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของประเทศนะครับประเทศเราค่าเฉลี่ยป่าไม้อยู่ที่ประมาณแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ลุ่มน้ำวังทองมีป่าประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับป่าไม้สีเขียวๆเนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ รอยต่ออุทยานแห่งชาติต่างๆนะครับเขาค้อก็เป็นส่วนหนึ่งครับเขาค้อแล้วก็บริเวณนี้ยังมีลักษณะเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูง นะครับก็ยังเป็นข้อดีคือทำให้ชะลอน้ำคือถ้าเรามีน้ำถ้าเรามีป่าคือช่วยชะลอน้ำได้ ในระดับหนึ่งนะครับ โครงการชลประทานในลุ่มน้ำวังทองในบริเวณ ลุ่มน้ำมันเองเนี่ยไม่ค่อยมีไม่ไม่มีเลยก็ได้นะไม่มีอาคารชลศาสตร์เลยไม่มีฝายไม่มีเขื่อนนะครับอาจจะเป็นฝายอาจจะเป็นฝายชาวบ้าน เป็นขั้นๆบันไดนะซึ่งเราไม่ได้ เอ่อถ้าเข้าไปดูอาจจะมีเป็นขั้นๆนะเอาไว้กักน้ำไว้ใช้ของ พื้นที่เกษตรของตัวเองนะครับ หลักๆเลยลุ่มน้ำวังทองจะมี พื้นที่ชลประทานก็คือจะเป็นพื้นที่ชลประทานที่ต่อมาจากเขื่อนแควน้อยนะครับก็คือจะไหลจะจะเป็นคลองส่งน้ำที่ไหลจะอยู่ในทิศเหนือใต้นะครับช่วงนี้นะครับช่วงช่วงแนวนี้ครับ จะเป็นคลอง ที่เชื่อมมากับระบบ ชลประทานของโครงการชลประทานเขื่อนแควน้อยนะครับเชื่อมกับของลุ่มน้ำวังทองนะครับ สภาพอุตุนิยมวิทยาและอุทกวิทยานะครับมันเป็นเทคค่อนข้างอ่านค่อนข้างยากนะครับก็คือว่า สรุปก็คือฝนในลุ่มน้ำวังทองจะตกอยู่ที่ประมาณหกจนถึงแปดเดือนนะครับพูดง่ายๆนะครับฝนเฉลี่ย อยู่ที่ฝนปานกลางนะครับไม่ไม่ถึงกับฝนตกหนักมากก็คือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตรต่อปี นะครับ นะครับก็คือถ้าดูเป็นเป็นเป็นกราฟแท่งก็คือว่าฝนจะเริ่มตกในช่วงถ้านับจริงๆจะตกในช่วงเดือนพฤษภานะครับพฤษภาคือเดือนนี้นะครับพฤษภา ก็ตกไปประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด เดือนก็จะไปสิ้นสุด ฝนตกก็ประมาณ เดือนเดือนตุลานะครับเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็จะเริ่มน้อยแล้วนะครับก็คือเฉลี่ยประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับ สูงสุดประมาณเดือน สิงหากันยานะครับเดือนแปดเดือนเก้านะครับฝนฝนเฉลี่ยของของ ในรอบสามสิบปีนะครับ ทีนี้มาดูการกระจายตัวในเชิงพื้นที่บ้างนะครับการกระจายตัวในเชิงพื้นที่ของฝน ถ้าทุกท่านจำได้เมื่อกี้มันจะมีเขาสูงบริเวณนี้นะครับเขาสูงที่สุดบริเวณนี้นะครับแล้วทิศของพายุหรือว่ามรสุมที่เข้ามันจะมาทางทิศทิศนี้ครับตะวันตกเฉียงใต้ นะครับพอมันมีเขาบล็อกอยู่ตรงนี้นะครับฝนก็ตกหน้าเขาเยอะนะครับมันก็เป็นไปตาม เส้น ชั้นน้ำฝนที่เห็นนะครับก็คือว่าพบว่าฝนจะตกหนักบริเวณหน้าเขาตรงนี้นะครับประมาณเฉลี่ย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ มิลลิเมตรต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งสถานีโทรมาตรนะครับ เราก็พยายาม เลือกจุดที่มันเป็นตัวแทนของฝนที่ตก แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นเราก็พยายามถ้าถ้าเป็นไปได้เราอยากไปตั้งฝนบน บนภูตรงนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ว่ามันหนึ่งก็คือสถานีโทรมาตรเราต้องใช้ระบบสื่อสารซึ่งอาจจะต้องเป็นโทรศัพท์มือถือซึ่งมันก็ต้องมีสัญญาณไปถึงด้วยแล้วก็มีความ เพียงพอของสัญญาณที่จะสามารถทำให้ระบบไม่ไม่ล่มนะครับก็คือเราก็พยายามไปจนถึง ก็เรียกเรียกว่าเป็นประมาณตีนเขาครับพูดง่ายๆตรง สถานี ที เอ็น ดับเบิลยู ห้านะครับ ที เอ็น ดับเบิลยู ห้า ก็คืออยู่ แทนแทนฝนสูงสุดที่จะวัดฝนได้มากที่สุดแล้วนะครับก็คือพยายามตั้งอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับส่วน T ที เอ็น ดับเบิลยู ที ยี่สิบเอ็ด ก็คืออยู่ประมาณเขาค้อนั่นเองก็คือเป็นตัวแทนของฝนอีกอีกฝั่งเขาหนึ่งนะครับก็คืออันนี้เป็นฝั่งเขาค้ออันนี้เป็นฝั่งเขาอีกอีกอีกลูกหนึ่งนะครับส่วนด้านล่างเราก็พยายาม ระยะห่างให้มัน ให้มัน ห่าง เท่าๆกันนะครับก็คือ สถานีในวังทองเนี่ยนะครับ เราจะวัดฝนและระดับน้ำอยู่สี่สถานีนะครับ ก็คือมีสถานีหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับผมเอาเอาตัวข้างหน้าเป็นเอาตัวเลขแล้วนะเป็นยี่สิบเอ็ดที่จะวัดน้ำท่าอันแรกนะครับ ส่วนเบอร์ห้าเนี่ยจริงๆเราอยากได้วัดน้ำท่านะครับแต่ว่ามัน ดูความสำคัญแล้วเนี่ยนะครับหกมันจะมีความสำคัญมากกว่านะครับเราก็เลยเลือกเบอร์หกนะครับตัวตัวเบอร์ห้าเนี่ยเราก็วัดแต่ฝนอย่างเดียวนะครับแล้วก็เบอร์หกเรามาวัดระดับน้ำลักษณะการไหลคือไหลจากทิศด้านนี้นะครับแล้วก็ไหลออกไปสู่ด้านล่างนะครับเราก็เลยเลือกวัดที่หกเป็นจุดเริ่มวัดเพราะว่ามันหลุดภูเขาสูงมาแล้วนะครับเราก็มาวัดน้ำตรงนี้เป็นที่ราบหน่อย แล้วก็ไล่มาที่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบสอง สิบเจ็ดแล้วก็วัดฝนอย่างเดียวนะครับนี่คือลักษณะการตั้งสถานีโทรมาตรซึ่งมีทั้งหมดหกสถานีนะครับวัดฝนอย่างเดียวสองวัดระดับน้ำและฝนสี่นะครับก็เป็นหกสถานี นะครับส่วนตรง มันไม่ได้โชว์รูปมันจะมีสถานีของของโครงการเจ้าพระยาอยู่นะครับเจ้าพระยา คือ T T W T N W ยี่อ่า T อ่า N ยี่สิบสี่นะครับสมมติ T T N ยี่สิบสี่ของโครงการเจ้าพระยาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับระยะ อยู่เราก็เลยเราก็เลยเลือกสถานีคอมสถานี T N T N ยี่สิบสี่ของเจ้าพระยานะครับ อันนี้คือสรุปให้เห็นแล้วก็เราก็มาทำ ลักษณะของ การกระจายตัวของสถานีโทรมาตรนะครับเราก็พยายามให้สถานีนะครับครอบคลุมการวัดก็คือเส้นเส้นสีแดงก็คือที่ให้เห็นนะครับที่เราแบ่งว่าฝนที่ตกในเส้นสีแดงล้อมรอบด้วยลุ่มน้ำเนี่ยก็คือฝนที่ สถานีสมมติอันนี้สถานี ที เอ็น ยี่สิบเอ็ดรับผิดชอบไปรับผิดชอบฝนที่ตกในบริเวณนี้นะครับ ห้าก็รับผิดชอบฝนที่ตกในบริเวณลุ่มน้ำนี้นะครับหกก็รับผิดชอบฝนช่วงนี้นะครับสิบห้าก็ฝนช่วงนี้สิบเจ็ดก็ช่วงนี้ยี่สิบสองก็ช่วงนี้นะครับโดยหลักการแล้ว ยิ่งมากยิ่งดีครับแต่ยิ่งมากงบประมาณก็ยิ่งสูงนะครับมันเป็นโครงการ เรียกว่าเป็นโครงการแรกในลุ่มน้ำวังทองในในปีต่อๆไปเวลาเราตั้งเราก็ต้องตั้งสถานีเพิ่มเข้าไปเพื่อจะทำให้การติดตามสภาพน้ำมันดีขึ้นนะครับแต่ว่าคือผมก็ไม่อยากพูดว่ามัน limit ด้วยงบประมาณนั่นแหละนะครับก็คือว่าถ้าเรามีตังค์เยอะเราก็ตั้งสักยี่สิบสถานีก็ยังได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรในการตั้งสถานีแต่ว่าพอมัน limit ด้วยงบประมาณแล้วก็เลือก ให้มันเป็นตัวแทนให้มันกระจายตัว เหมาะสมนะครับก็คือตัวเลขง่ายๆคือว่าสถานีหนึ่งครอบคลุมพื้นที่อย่าให้มันอย่าให้มันมากกว่าห้าร้อยตารางกิโลยิ่งพื้นที่ภูเขาเนี่ยยิ่งต้องครอบคลุมน้อยๆเพราะว่าภูเขา คนละด้านฝนก็ตกไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นที่ราบเนี่ยมันอาจจะครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างหน่อยนะครับก็ ก็ตามข้อจำกัดของมันไปนะครับอันนั้นคือลักษณะของการ เลือกสถานีนะครับเราก็พยายามเลือกให้มันกระจายตัวในลุ่มน้ำแล้วนะครับ อันนี้ให้ดูว่าสถานีโทรมาตรที่อยู่ในปัจจุบันนะครับก็จะที่ผมเกริ่นไปก็คือมันจะมีสถานี ที เอ็น ยี่สิบสี่ อยู่ นะครับ ที เอ็น ยี่สิบสี่ อยู่นะครับของของการเจ้าพระยานะครับ ก็อันนี้ก็เราก็ไม่ตั้งซ้ำซ้อนนะครับเราก็ตั้งคร่อมกันไปนะครับ ก็อันนี้คือจะโชว์ให้เห็นว่า ที เอ็น ยี่สิบสี่ อยู่ตรงอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้จะอยู่ช่วงระหว่างสิบห้ากับยี่สิบสองของสถานี ของโครงการวังทองครับก็คือยี่สิบสี่อยู่ตรงกลางประมาณกลางๆนะครับเราก็เลือกสิบห้าแล้วก็ยี่สิบสองคล่อมไปนะครับฝนแล้วก็ฝนระดับน้ำเราก็วัดตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดลงมานะครับแล้วก็ไล่ลงไป ไล่จากยี่สิบเอ็ดนะครับเบอร์หกเบอร์สิบห้าแล้วก็เบอร์ยี่สิบสองที่วัดน้ำนะครับ สถานีหลักเราอยู่ที่ที่นี่นะครับกรมชลประทานสามเสนนะครับสถานีย่อยอยู่ที่โครงการชลประทาน พิษณุโลกแล้วก็สำนักชลประทานที่สามครับ สองสองสถานีนะครับสถานีหลักย่อยนะครับสถานีสนามมีทั้งหมดหกนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการก็แน่นอนมันจะมีอยู่สองส่วนนะครับก็สรุปก็คือในโครงการโครงการนี้ในที่นี้หมายถึงโครงการโทรมาตรนะครับโครงการโทรมาตรก็จะมีทั้งระบบโทรมาตรแล้วก็เราก็มีการติดตั้งระบบฐานข้อมูลแล้วก็แบบจำลองคณิตศาสตร์นะครับที่ใช้ในการ เป็นระบบช่วยตัดสินใจในการบริหารจัดการน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายคือข้อที่ห้าเนี่ยเราก็วันนี้เราก็มาถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ของ ของกรมชลประทาน นะครับ ก็ ผมอธิบายเรื่องของสโคปของขอบเขตการทำงานของของตัวแบบจำลองนะครับเฉพาะแบบจำลองก็คือ แบบจำลองที่เราเลือกใช้เนี่ยนะครับเราเราใช้ชุดของแบบจำลอง ที่ชื่อว่า InfoWorks กับ FloodWorks นะครับ เป็นแบบจำลองของประเทศอังกฤษนะครับแต่ปัจจุบัน บริษัทจากอเมริกาเนี่ยเขามาคล้ายๆกับมา take over บริษัท เอช อาร์ Billingford ไปนะครับมันก็เลยเปลี่ยนชื่อ ชื่อบริษัทนิดนึงนะครับมันเป็นชื่อ Innopsy แล้วนะครับเป็นของอเมริกามา take over บริษัท Billingford ไปก็คือบริษัท Billingford ก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งเป็นเป็นบริษัทลูกของบริษัทซอฟต์แวร์จากอเมริกานะครับแต่ว่าชื่อซอฟต์แวร์เนี่ยชื่อชื่อชื่อในการขายชื่อในการค้าเนี่ยยังเป็นชื่อเดิมก็คือ ชื่อว่า InfoWorks กับ FloodWorks นะครับ InfoWorks กับ FloodWorks นะครับเดี๋ยวจะได้ได้ลองใช้กันตัว ตัวแบบจำลองที่ใช้ในการคำนวณต่างๆเนี่ยชื่อว่า InfoWorks ส่วนระบบ ดี เอส เอส เนี่ยเราเรียกว่า FloodWorks นะครับเดี๋ยววันนี้ตอนช่วง ช่วงบ่ายนะครับจะได้ใช้ FloodWorks กันที่ที่พัฒนาเสร็จแล้วของแม่น้ำวังทองกัน นะครับ เอ่อ schematic หรือว่าแผนภูมิลุ่มน้ำนะครับเนื่องจากมันเป็นลักษณะแม่น้ำแบบเส้นเดียวนะครับ มันก็ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือมันไหลจากสถานี วัดน้ำก็คือที่โทรมาตรเบอร์ยี่สิบเอ็ดเบอร์หกเบอร์สิบห้าแล้วก็เบอร์ยี่สิบสอง นะครับเราก็แบ่งลุ่มน้ำย่อยให้ที่มันไหลเป็น side flow ลงหรือว่าเป็นลุ่มน้ำย่อยที่ลงด้านด้านข้างนะครับ อันนี้ก็คือถูก ทำแผนภูมินี้ก็จะเอาไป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 เป็นในการพัฒนาแบบจำลองต่อไปนะครับ ระบบทั้งหมดนะครับมันจะเป็นระบบที่ที่ใช้ในการตัดสินใจคือจะเป็นระบบโทรมาตรระบบ ดี เอส เอส หรือเรียกย่อๆว่า ดี เอส เอส นะครับก็คือ ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถ ตอบโต้กับตัว แบบจำลองนะครับแล้วก็ถามข้อมูลได้นะครับคือต้องการจะทำกรณีศึกษาต่างๆนะครับก็ เลือกไปแล้วก็ให้มันคำนวณให้แล้วก็ได้ผลยังไงก็ เลือกวิธีในการจัดการแบบนั้นนะครับแล้วก็แจ้งเตือน ประชาชนในพื้นที่ไปนะครับ นะครับลักษณะการทำงานของ ดี เอส เอส ก็คืออย่างที่เห็นในภาพนะครับก็ ในขั้นแรกเนี่ยนะครับ ดี เอส เอส เนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้นั่งเฝ้ามันตลอดนะครับมันจะทำงานอัตโนมัติให้เรานะครับทุกเช้าเราก็จะมาดูรายงานการทำงานของโทรมาตร ดี เอส เอส ก็คือเราจะ ให้ให้มัน รันอัตโนมัติพูดง่ายๆนะครับเราจะตั้งไว้นะครับของวังทอง คือแบบจำลองตรงนี้มันสามารถตั้งให้มัน run auto ได้ทุกๆสิบห้านาทีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ถ้าเรา run ถี่ไปมันก็เปลืองเปลือง resource หรือเปลือง พื้นที่ในการจัดเก็บเราก็เลยตั้งให้มัน run ทุกๆโดยทั่วๆไปจะ run ประมาณทุกๆหกชั่วโมงนะครับวันละสี่ครั้งหกชั่วโมงนะครับมันก็จะ run เป็นรอบไปนะครับแต่สุดท้ายเราก็มาดูตอนเช้านะครับตอนเช้ามันก็จะมีลักษณะการแจ้งเตือนจากแบบจำลองนะครับเราก็ถ้าเราพบว่ามันมีปัญหา คาดว่าจะเกิดน้ำท่วมมันก็จะเตือน เราก็ค่อยปรับโหมดจากการ run อัตโนมัติมาเป็นการ run โดยใช้แนวทางเลือกต่างๆนะครับว่าจะทำยังไงแล้วก็ run เป็นแบบ manual อีกทีว่า ถ้าเราคาดว่าฝนมันจะตกมากกว่าวันนี้ นะครับน้ำท่าข้างล่างจะเป็นยังไงนะครับ หรือ ถ้าเรามีอาคารต่างๆเราจะผันน้ำไปทางนั้นยังไงนะครับมันจะมีผลกระทบอะไรกับลุ่มน้ำยังไงนะครับอันนี้คือ ปรับโหมดจาก run อัตโนมัติในการเตือนแล้วก็ปรับมาช่วยในการตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับอันนั้นคือการลักษณะการทำงาน ดี เอส เอส ซึ่ง ดี เอส เอส เนี่ยถ้ามันทำงาน คือมันคำนวณได้ช้าเนี่ยมันก็จะทำให้การเตือนภัยก็ช้าไปด้วยแต่ว่าถ้าเราออกแบบมาให้มันสามารถสามารถทำงานได้ได้อย่างรวดเร็วมันก็จะสามารถ แจ้งเตือนอะไรได้ทันต่อเหตุการณ์นะครับอันนั้นลักษณะการทำงานของระบบ ดี เอส เอส นะครับซึ่งเดี๋ยวทุกท่านจะได้ลองใช้กันใน ในช่วงบ่ายในช่วงช่วงที่ได้ได้ลองใช้โปรแกรมกันนะครับ ฐานข้อมูลนะครับมันอันนี้ผม คงได้อบรมกันไปแล้วในเมื่อวานนะครับก็คือเป็นลักษณะของเราใช้เป็น เอส คิว แอล เอส คิว แอล นะครับสำหรับ เอส คิว แอล ผมไม่ลงรายละเอียดมากนะครับก็คือตัว main หลักๆที่เก็บข้อมูลจะเก็บอยู่ที่เครื่องอันนี้คือกลมๆนี่คือเหมือนกับเครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับมันจะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ สามสามส่วนก็คือส่วนที่เป็นเก็บข้อมูลโทรมาตรเนี่ยจะเก็บอยู่ใน database หลักนะครับแบบจำลองก็จะเป็นการเชื่อมโยงนะลูกศรก็คือ รับเข้ารับออกนะครับคือแบบจำลองก็จะทำการรับข้อมูลจากโทรมาตรเข้ามาในทุกๆสิบห้านาทีรายสิบห้านาทีส่งเข้ามาแบบจำลองจะทำการคำนวณ นะครับแล้วก็ส่งกลับไป ให้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ ทำการแสดงผลในอินเทอร์เน็ตบ้างในเป็นรูปแบบรายงานบ้างนะครับ ลักษณะการเชื่อมเชื่อมโยงของฐานข้อมูลนะครับ องค์ประกอบของโทรมาตรนะครับโดยทั่วๆไปนะครับก็ในโครงการทั่วๆไปของกรมชลประทานนะครับทั้งหมดก็คือจะใช้ลักษณะเป็น SCADA ก็คือ โดยโดยมีการสื่อสารหลักเป็นลักษณะของ จี พี อาร์ เอส นะครับก็จะต้องมีระบบ สำรองนะครับอาจจะมีซิมสองซิมนะครับก็ทำให้การสื่อสารเนี่ยมันไม่ไม่เกิดการ มีความ reliability สูงนะครับ ก็ส่งข้อมูลเข้ามานะครับ แล้วก็เข้าสู่ฐานข้อมูลของตัว SCADA นะครับ SCADA ก็ส่งข้อมูลให้กับแบบจำลองคำนวณนะครับ นะครับแบบจำลองคำนวณมันก็จะคำนวณแล้วก็ส่งกลับไปให้ระบบ ดี เอส เอส ช่วยในการตัดสินใจแล้วก็ส่งข้อมูลกลับมาที่ SCADA นะครับแล้วก็แสดงผล เป็นรูปแบบของเว็บไซต์แล้วก็รายงานต่อไป นะครับอันนี้คือขั้นตอน ของของตัวระบบโทรมาตรนะครับ ก็คือเป็นเป็นช่วงที่เกริ่นนำนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่ไอตัวแบบจำลองนะครับเนื่องจากผมผมจะแบ่งออกเป็นสอง part ก็คือ part เช้าเนี่ยจะเป็นลักษณะปูพื้นไปก่อนว่าโครงการโทรมาตรบางทองเป็นยังไงทุกท่านก็ทราบแล้วว่ามันจะมีสถานีทั้งหมดหกสถานีนะครับเดี๋ยวผมจะเบรก นะครับสักสิบห้านาทีนะครับแล้วก็จะมาต่อด้วยแบบจำลอง รายละเอียดของแบบจำลองแต่ละอันว่ามันเป็นยังไงนะครับทำงานแบบยังไงแล้วก็ ถ้าเวลาเหลือก็จะให้ทุกท่านลองใช้โปรแกรมกันนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ทันจริงๆก็จะไปเริ่มช่วงบ่ายอีกทีนะครับแต่ก็จะพยายามให้อยู่ในเวลานะครับก็วันนี้ขอพร้อมที่จะเบรก โอเคครับก็เดี๋ยวเราเบรกสักสิบห้านาทีเรากลับมาตอนประมาณ สิบโมงครึ่ง